เกมเด็กเล่นโอ้ยน่ากลัวตรงไหน เนี่ย ชิบะ ไอ้พี่ เกมเด็กเล่นโอ้ยน่ากลัวตรงไหน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง hybridx กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นี้คือ Five Nights at Freddy's ภาคสองนะครับไปเราไป new game กันดีกว่าครับเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอ่ะช่วย wanted ก็คือว่ามีหุ่นหายไปอย่างนั้นเหรออันนี้คือผมไม่รู้เรื่องเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างเลยนะภาคหนึ่งเล่นไม่ได้อ่ะเสียงมันแตกอ่ะเสียงมันแบบ เสียงมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยมีคนโทรมา ฮัลโหลบูชีบูชีสวัสดีครับ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อก็คือกดไฟฉายกด control ไฟฉายกด control ใช้ไฟฉายอ๋อก็คือว่าเราแค่ลงอ๋อแล้วก็นี่ ก็คือมันใช้ระบบอันนี้โอเคอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันเริ่มยังไงก่อนอันนี้คืออะไร เปิดไฟในช่องแคบ เปิดไฟในช่อง แค่นี้เหรอก็คือว่ามันให้เราดูกล้องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะหาอะไรอ่ะนี่คือคำถามมันให้เราดูหุ่นใช่ป่ะว่าแบบหุ่นมันมันไปยังไงอะไรอย่างงี้ป่ะนี่ไงหุ่นใช่ไหมก็คือว่าแค่ดูหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอนี่มีหมีอยู่ก็คือสิบเอ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ดไม่เคยเล่นนะครับตอนผมเล่นด้วยอันนี้ห้อง show stage game area วิ corner kid อันนี้ห้องเด็ก ห้องปาร์ตี้ก็น่าจะแค่ให้เราหาอย่างเงี้ยแหละมั้ง เนาะแล้วก็มาเปิดแบบพวกไฟพวกอะไรอย่างงี้ป่ะแค่เนี้ยแล้วไอ้หน้ากากนี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะหน้ากากทำอะไรอ่ะครับหน้ากากเฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่สามตัวป่ะเนี่ยอ๋ออยู่กันครบนึกว่าไม่ครบอันนี้หมีก็ยังอยู่ครับตอนนี้ตอนตีหนึ่งใช่ไหมมันให้เราเล่นยันเช้าหน้ากากเอาไว้กันผีมันกันยังไงอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ music box อ๋อต้องเล่นตลอดเวลาเหรอถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นตรงนี้ตลอดเวลามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ โอเคลองทำความเข้าใจกับเกมดูครับยังอยู่ไหมอ่ะ คือมันจะหายไปจากตรงนี้เหรอ ก็ไม่หายนะไม่มีอะไรนะตรงนี้ยังอยู่ไม่มีอะไรเราอยู่ในห้องตรงนี้นะครับอยู่ด้านขวา เฮ้ยเหมือนหายไปตัวหนึ่งนะถ้ามันหายไปตัวหนึ่งคือเราต้องหาปะเฮ้ยมันหายไปตัวหนึ่งแล้วทำไงอะเอ้าไอเป็ดอยู่เนี่ยมันมาอยู่นี่อะอยู่แคมเจ็ดแล้วไงต่ออะผมผมต้องเล่นยังไงอะใครก็ได้สอนเล่นหน่อยครับคือผมไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไง
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เด็ก
เนี่ย มีตัวนี้อยู่ เฮ้ยเนี่ยถ้ามันมาอย่างเงี้ยไงต่ออะมันมาแล้วว่ายังไงอะนี่หรอ ยังไงอะ คนดู ชิบะแล้ว เฮ้ยอยู่นี่ด้วย
สวัสดีครับ
เฮ้ย มันอยู่ข้างหน้าเราอะยังไงต่ออะเฮ้ยดูดินี่ด้วยอยู่แคมมาอีกแล้วแคมห้า เอ้า ใส่หน้ากากอ๋อต้องใส่หมวกเหรออ๋อต้องเปิดไฟด้วยก็คืออันนี้คือเราชนะแล้ว day สองแล้วครับชนะแล้ว day สองแล้วก็คือเราเอาตัวรอดให้ถึงหกโมงเช้าแล้วไฟมันมีหมดอะแล้วอย่างนี้ผมจะเติมไฟยังไงอะก็คือตอนนี้เรายังไม่ต้องเปิดหาป่ะเพราะว่ามันน่าจะมาหลอกเราประมาณตีสองตีสามป่ะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะต้องลองดูอะว่าเป็นยังไงก็คือว่าไอเพลงนี่เอาไว้หลอกล่อผีถูกต้องปะเราต้องคอยเปิดเพลงตรงนี้ตลอดเวลาโอเคผมเริ่มเข้าใจกับระบบเกมแล้วคือเราปิดไฟไปก่อนเลยถ้าเกิดว่าตุ๊กตามันยังไม่หายอะเราก็คงไม่ต้องเปิดก็ยังไม่มีอะไรตรงนี้ ฮัลโหลนี่คืออะไรอะไอเสียงฮัลโหลนี่คืออะไรอะ เนี่ยมันหัวล้อด้วยอะมันหัวล้อทำไมอะแล้วใครหัวล้ออะมันมีนอกจากหุ่นยนต์หรอมันมีนอกจากไอสามตัวนี้อีกหรอเอ๊ะ เฮ้ยมาแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมาอย่างเงี้ยแล้วเรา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 ทำไงอะ
สวัสดีครับ
เนี่ยไอเด็กเป็ดมีเด็กเป็ดด้วยไอเด็กเป็ดยังอยู่ อุ้ย ไอนี่มาไงอะกำลังงงอยู่แป๊บนึงกำลังงงอยู่ไม่เคยเล่น
จ้องจะเล่นคุณ
อุ้ยนี่มันมากันเยอะเลยอยู่ในช่องแคบสเวตากองด้วยไอเป็ดยังอยู่ครับเจ็ดมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ใส่หน้ากากเหรอ ไม่ดิเฮ้ย What the fuck แล้วแบตผมจะหมดแล้วอะ
แกไม่รอดแน่
โอเค มันไปแล้วมันไปแล้ว แคมสี่ คืออะไรอ่ะ คือผมผมผมไม่เคยเล่นไงถ้ามันมาหาเราอย่างเงี้ยเราเราต้องทำยังไงบ้างอะคือคือผมอะไม่รู้เว้ยว่าถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างเช่นมันโผล่ท่อซ้ายถ้ามันโผล่ท่อซ้ายอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงโผล่ท่อซ้ายใช่ปะมันอยู่มามาเสนอหน้ามาเราต้องเปิดไฟค้างไว้ถูกต้องไหมจนกว่ามันจะหายปะอ๋อถ้าเจอใครในท่อให้กดหน้ากากเจอใครที่ท่อเท่ากับใส่หน้ากากอะไรวะไม่เคยเล่นอะก็เลยแบบงงๆอะงงๆนิดนึงอะไปลองดูใหม่อะถ้ามันอยู่ใกล้ๆเราเราค่อยใส่หน้ากากโอเคแล้วแล้วผมมีคำถามอีกถ้าเกิดว่ามันมายืนตรงเนี้ยเนี่ยมันมายืนตรงกลางตรงกลางตรงนี้เราอะเนี่ยตรงกลางเราทำยังไงใส่หน้ากากเลยปะมาข้างหน้าเท่ากับเตรียมตัว อ่าหายหนึ่งโอเคหายหนึ่งไปหามันด่วน นี่ไงมันอยู่นี่ไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายอยู่นี่ไอ้เป็ดไอ้เป็ดก็มาไอ้เด็กอยู่ไหนหายเด็กก่อนเฮ้ยมันแจ้งเตือน มันมีแจ้งเตือนอย่าเพิ่งหายกูทำอะไรอย่างไม่ทันโอ้ยมันไปเล่นดนตรีแล้วไอ้เด็กอยู่ไหนวะไอ้เด็กไอ้เด็กเวรอยู่ไหน หายเด็กเวรก่อนอุ้ยพี่หมีพี่หมีมาอยู่เอเรียได้ไงอุ้ย โอ้ my god what the เริ่มโลกแล้วว่ะทุกคนผมเริ่มโลกว้าย ทำไงต่อผมเริ่มโลกแล้วว่ะ เฮ้ยไอหมีไอหมีมาอยู่นี่ทำไงอะไอหมีอยู่เนี่ยไอชิ้นแล้วผมเริ่มโลกว่ะ เดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลไหนมึงวะปั่นก่อนใจเย็นใจเย็นเอกใจเย็นเอกเอกใจเย็นค่อยๆเล่นบายไอเด็กเป็ดโอ้โหสองข้างเลยเออ
Why why đi hết mà thương đi qua.
ทำไมอ่ะหมาป่าตัวขาวมันจะโผล่มาในท่อหมาป่าตัวขาวโผล่มาในท่อหมาป่าตัวแดงโผล่มาข้างหน้าอ่ะตอนนี้ต้องจำก่อนตอนนี้ต้องจำหมาป่าแดงเท่ากับไฟฉายหมาป่าขาวมาทางท่อแบบก่อนที่พี่จะเปิดกล้องอีกรอบดูหน้าห้องบวกสองข้างด้วยก่อนที่เราจะเปิดห้องทุกอย่างก็คือว่าให้เราดูทั้งหมดอ่าคือ เกมไม่มันไม่ยากหรอกเราแค่ยังไม่รู้วิธีเล่นไงเกมมันก็หลายปีแล้วแต่เราไม่เคยเล่นไงมันก็แบบอาจจะแบบเล่นยากหน่อยสำหรับมือใหม่ไงเพราะว่าเราแบบยังไม่มีวิธีรับมือไงเกมเด็กเล่นโอ้สบายมามาลุยลุยลุยเกมเด็กเล่นโอ้ยน่ากลัวตรงไหน เอาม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 ากูต้องผ่านวันนี้ไปได้ผมต้องผ่านคืนที่สามไปให้ได้ผมพูดตรงมามาครับเราต้องผ่านไปให้ได้ครับในค่ำคืนนี้ปั่นเพลงก่อนเลยว่างๆก็ปั่นเพลงก่อนเก็บไฟฉายเอาไว้ด้วยยังไงผมว่ามันมาประมาณตีสองตีสองอ่ะมันเริ่มมาเว้ยหมีสามตัว หนึ่งสองสาม ก็ยังอยู่เฮ้ยชิบหายละหายไปหนึ่งตัวละชัวร์เป็ดอ่ะไอกระต่ายเราต้องหาไอกระต่ายละไอเด็กเวรก็หาย อ่ะอยู่กล้องสี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไว้ตกใจจัง เหลือไอเด็กผมไม่แน่ใจว่าไอเด็กมันไปไหนอ่ะตอนนี้พี่เป็ดหายพี่เป็ดหายเด็กหายดูในท่อก่อน เดี๋ยว อ่าฮัลโหล ไอเป็ดอยู่นี่สวัสดีครับไอกระต่ายมาอยู่ในท่อแต่ไอเด็กหายพี่หมีหายไหมพี่หมียังอยู่
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องทำไงนะคุณต้องใส่หน้ากาก มาดิ เห็นปะเราเราเริ่มรู้วิธีการเล่นแล้วเห็นไหมเราอะไปโลกเอง อ้าวชิบหายแล้วไอหมาป่าหายเกณฑ์ชาหนาเกณฑ์ชาหนาไอหมาป่าตัวสีขาวหายตอนนี้ครับ ไอต่ายอยู่นี่ไอต่ายปลาโมกโอเค เฮ้ยได้ผมว่าได้อยู่มันไปแล้วเว้ย พี่หมีมาต่อไปเป็นพี่หมี ส่องไฟฉายแม่งเยอะๆเลยนี่ อุ้ยไอหมาป่าสองตัวอยู่นี่เลยมันมาอยู่หน้าสองใช่ปะมันน่าจะอยู่ทางด้านขวาชัวร์เอานี่ก่อน ใส่ก่อน มันมาตรงท่อ ใช่มันมาในท่อ หนึ่งตัวในท่อครับ สอง what the fuck สองตัวในท่อคืออะไร เฮ้ย ชิบหายแล้วสัตว์เพลงดับเพลงดับ
สวัสดีครับ
ไอหมีมาหามันในท่อหามันในท่อ ชิบหาย ไอหมี เกมเด็กเล่นโอ้ยน่ากลัวตรงไหน แล้ว มันเข้า มันเข้ามาได้ไงวะ ไอ้ พี่เอกหน้าแดงแดงจนชมพูไปแล้วไอ้ตกใจไอ้สัตว์เออใส่ไว้ตั้งแต่แรกพอมันมารอมันไปใส่ไว้ตั้งแต่แรกรอมันมาอ่ะฮะใส่ไว้ตั้งแต่แรกพอมันมาแล้วก็รอมันไปอ่า โอ้ยง่ายๆเกมโอ้เกม เกมกาก ใครเขาตกใจกันเกมเด็กน้อยพี่ เกมเด็กน้อยใครเขาตกใจกันมาตีหนึ่งมาตีหนึ่งแต่เกมที่แล้วเอกหน้าแดงนะ <laughs> ลังเล่นลังเล่นลังเล่นเดินลังเล่นเดิน เฮ้ยหมาป่าหายทุกคนชิปหายแล้วไอหมาป่ามันหายไปมึงอยู่ไหนตีสองแล้วครับเดี๋ยวมันเริ่มมาละ นั่นนี่ไอหมาป่าอยู่นี่โอเคโอเคไอตายไอหมาป่าอยู่นี่เด็กแม่งฮัลโหลละใจเย็นเล่นใจเย็นหนึ่ง สอง สามโอเคดูไอหมาป่าแดงดีๆโอเคปั่นเพลงก่อนฟ็อกซี่มันกลัวไฟแสงกระพริบหมาป่าถ้ารู้ว่าอยู่ไหนให้ฟังเสียงจะง่ายง่ายกว่าครับ ไม่มีใครในท่อแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโลก โอ้ยเพแล้วว่ามันมาอยู่ข้างในแล้วว่ากดผิดอ่ะโอ้ย อันนี้ไม่ตกใจละไม่ต้องตกใจละมันอยู่ข้างบนละเดี๋ยวมันก็เฮ่เราไม่ต้องตกใจอันเนี้ยไม่ต้องตกใจเสียดายว่ะอ้าเฮ่เลยดิ เฮ่เลยเฮ่เลยสิเฮ่เฮ่ แล้วไม่ไม่เฮ่ด้วยนะเรียบร้อยแล้วเราแพ้แล้วครับอันนี้รอมันเฮ่อย่างเดียวอะดูดิหมาป่าอยู่ในห้องอะมึงเฮ่สิมันไม่เฮ่อะ เฮ้ย เชือกผ่านนี่ไงวะเฮ้ยคืนสาวแล้วว่าไม่ได้ยากเกมมันไม่ได้ยากคืนนี้มีตัวเพิ่มมาอย่าไปสนใจมัน
Curious. Like I said, he was always my favorite.
มีตัวเพิ่มมาโอเคเก็บไฟไว้เราต้องเก็บไฟไว้ดีๆอ่ะเราดูไอ้พวกนี้ก่อน
Take apart, put back together attraction. Now he's just a
มีตัวเพิ่มมา หมาป่าแดงมันโผล่มาแล้วเหรอคือมันโผล่มาตอนไหนวะคือผมไม่รู้ว่ามันโผล่มาแล้วมึงมาตอนไหนวะเดี๋ยว ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะโอ้โหแล้วโดนอย่างไวอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset reset ก่อน เอาเด็กหายมันเอาเลยเหรอ อุ้ย what the heck ตัวอะไร โอ้โหไอ้เป็ด
สวัสดีครับ
โอ้โห เฮ้ย มันมาหน้าห้องแล้วพี่แล้วผมทำไงอะมันไม่หายดูดิมันยังอยู่เลยทำไงพี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหตัวอะไรไม่รู้ โอเคตรงนี้ไม่มี เอานี่ให้รอดก่อน แค่นี้พอ คืออะไรอะ
กูไม่เข้าใจกูงง
เชี่ยทำไมคืนนี้มันโหดจังวะแบบโหดจัดเลยนะโอเคใจเย็น เฮ้ยทำไมไฟผมมันหมดเร็วจังอะครับยิ่งข้ามคืนเยอะ มันยิ่งใช้ไฟเยอะ มันเข้ามาแล้วว่าตอนนี้ผมสังเกตแล้ว คือตายแน่อันเนี้ย เอายังไม่ตายหรอพี่แล้วถ้าไฟหมดอะ มันเติมไฟได้ไหมผมถามแค่เนี้ย What the heck มันจะฮัลโหลอะไรล่ะเฮ้ยพี่ไฟหมดแล้วทำไงอะ อุ้ยเมาเมา เชี่ยคือ คือไฟมันจะหมดอ่ะโอ้ย อีกชั่วโมงเดียวเราจะได้แล้วว่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะชนะแล้วอีกนิดเดียวเองอ่ะมันมันใกล้แบบใกล้จะสำเร็จแล้วอ่ะไอสัตว์ประหลาดอยู่แคมป์แปดใช้ไฟให้คุ้มหาแค่ไอหมาป่าพอ อ่าหนึ่งสองสามอ่ะสองแม่งแค่สามพอเปลืองไฟใช้ไฟดีๆ What the f What พี่มันรีบมาไปเป้าอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้พี่หมีก็มาอ๋ออุ้ยดูแบตผมดิถ้ามีเสียงแจ้งเตือนแสดงว่ามันมาข้างหน้า
พี่ขาช่วยหนูด้วย พวกนี้รังแกหนูค่ะ
ไอ้เชี่ยถ้ามีเสียงแจ้งเตือนมันจะมาข้างหน้ามาข้างหน้าจริง ตึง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  โอ้โหไอ้นี่หายยังไวอ่ะพี่เป็ดมา พี่หมีพี่เป็ดพี่หมีและพี่บึ้มไปไหน พี่เป็ดอยู่พี่หมีอยู่ กูต้องใส่เลยป่ะอย่างเงี้ยไอตัวม่วงอ่ะเนี่ยมันยังอยู่อีกอ่ะไอตัวเชี่ยเนี่ยพี่เอามันออกไป เอามันออกไปตัวเนี้ยออกยังไงมันไม่ออกไล่ก็ไม่ไปตาแดงก่ำเลยตาแดงก่ำเลยเป็ดหายเป็ดอยู่ไหนทำไมมันยังมีเสียข้างหน้าอีกวะ ไอ้เชี่ยมันมาไงอ่ะ มันต้องมาขอสักอีกคืนหนึ่งได้ปะ โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งมาอย่างไวเลยเที่ยงคืนมึงก็มาแล้วหรอหนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง โอเคเว้ยทันเว้ย โอ้ไม่ทันไอ้เชี่ยมึงมาติดกันเลยอ๋อ เอาเฮ้ยทัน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 
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้เฟรดดี้อยู่ข้างหน้า เฮ้ยรอดรอด เฮ้ยรอดรอดรอดอย่าโลกอย่าโลกอีก ไอ้ กูจะรอดอยู่แล้วไอ้สุด จะรอดอยู่แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวเองเราอุตส่าห์รอดหลายจังหวะมากไม่ได้ละ มันไม่ได้การเอาอีกรอบหนึ่งเว้ยรอบท้ายไป ลุยขออยากอยากได้สักตีสี่อ่ะไม่ได้หรอไหนสี่อ่ะสมาธิสำคัญเลยเกมเนี้ยเนี่ยเราตุ๊กตามันจะอยู่เนี่ยครับเห็นปะเนี่ยอยู่เนี่ยตลอดเวลาผมอยากรู้ถ้าเรากดไฟค้างมันมันจะเสียไฟเยอะปะระหว่างไฟค้างกับไฟไม่ค้างอ่ะอันไหนมันเสียเยอะกว่ากันครับมีใครรู้บ้าง มาเร็วมากสมาธิสมาธิ ทันปะวะ เออทันเว้ยได้อยู่ตาม step เนี้ย เออ เย้ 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 วู้ เย้ เย้ เย้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันไม่ต้องโทรมา ขอแค่นี้ก่อน